กาบสบายดีและสวัสดีเดอ้อผมเอฟี่นอกเบิร์สกูสกุลเนาะมากินขขาวน้ำกันเดอ้อจะกินกับหมกเห็ดหมกเห็ดก็ะเลนน่อยเดียวหาหนาขนาดเห็ดให้ตาบเนาะหมกเห็ดตาบอันนี้ก็ปีงปีงตับบ,บุมีบุญบุมีแนวกินคือคุณ รายการอื่นคนปานเนาะเขาก็เอาตามเขามีตามเขางบเขามีเนาะโชว์นี่ก็บุคอยลุงคลิปบุเร่ลุงคลิปให้เฟให้พูเมฟีมฟ่นอกเลยเบิ้งเนาะโทรศัพท์ก็โทรศัพท์มันขาดสวายดี่เสียเท่าเฮือเนาะบ้าฮือฝากกดไลค์กดแชร,ร์ฮันเด้อฝากกดติดตามฮันเด้อจับ เป็นสื่อไม้นะ่แบบเบาเรื่องภาษาไทยเป็นบักแล้วภาษาเล่าเบาเรื่องเนาะชว่วงนี้ก็มาแข่งแล้วร่วมคิดโทรศัพท์มันข้างอีกอย่างบ็นเน็ตบูมีนเน็ตเนาะก,ก็เลยแบบเลยลงผีนอนเบิรงเนาะาก็เลยคนแชร์เนาอยู่ดีมีแห้งเนาะคนเจิตอะไรคนใครยังมีเนาะช้าทุกข่าวเหมืนอนกันเด้อหมก หมกเห็ดบัวฝั่งไทยเคยเคยหมกหมวกมโนทมเคยก็คอมเมนต์มาไดเด้อหมกเห็ดตาบเนาะเจ้ามาคอมเมนต์เป็นปกำลังใจให้เด้อเจาแล้ว

ฝั่งไทยอยู่หรือว่าอยู่ทางลาวอยู่อยู่ทางวิจารณหรือว่าจังได๋ก็ฝนตกบ่เนาะอยู่บ้านเฮานี่ฝนตกแห่ขนาด2-3มื้อตอนนี้ก็ยังตกอยู่ปิงตับตับมุงเอาหน่อยเนา มึงหัวพี่น้องคอมเมนต์ไลไ์พี่น้นองคอมเมนต์อะกรคอมเมนต์ให้กำลังใจเนี่ยเด้อจะเผื่อเหตุลิปต่อไปเนาะ บางคน,นก็จะพูเนะว่าเอาพิการเขาฟ้าตัดแหงมานะขอตรวจขอไฟที่ให้เบิ้งเนะรือว่าอยากหาไลน์จากยนะูทูบเพื่อมีหลายๆคืนคนอื่นหรือว่าเบ่าเตียงทองนะเป็นกำลังใจให้แล้วก็เป็นกำลังใจให้เบ่าเตียงเนาะ Để báo nó Nó có hên kịp dữ dữ rồi Ơ Cái gì báo tiếng này con nè Thì bố lưu buôn khuôn Cũng tiếng nó Xếp Chập cong Mười khăn cũng như khá một xe kau gosok sini new au niu kau niu jom pilih Chao. Yeah.